ลงคอ นี่แต้มที่สอง สัดเต็มปากเต็มคำอีกแล้วครับ เจ้าเหยื่อของแท้แจ็คแป๊บโพ นี่ของแท้ นี่ กับสีส้ม ของแท้ มาดูคันนี้ อืม อืม อืมคันเหลืองต้อยเลยครับ สุดยอด นี่ พอนะครับ พอด้วยครับ ของแท้แจ็คแป๊บโพ นี่ ใช้ได้ใช้งานได้ดีเหมือนเดิม สุดยอดของแท้ แก้ว อืม บอกแล้วปลามีไม่มีต้องอยู่ที่นี่ สุดจัด เอาอยู่ แจ็คหัวเขียว เอาเรื่อง นี่ โอ้โห ยังเป็นสัน นี่ ฝากผลงานด้วยครับ นี่ แจ็คหัวเขียว นี่ สุดจัดประหลัดขีก ยิ้มแย้มแจ่มใส ของแท้แจ็คแป๊บโพขอด้วยครับกับทุ่งนา น้ำท่วม แก้ว